สวัสดีนะครับท่านผู้ชมนะครับ ใครรู้เรื่องหรือเปล่า เพราะข้างล่างมันคืออะไรนะครับนะมาดู อันนี้คือรายน้ำเนี่ยนะรายน้ำนะครับเอาไว้เอามือไปโดนเฉยนะครับ มันเป็นตัวรายน้ำนะครับ มันเป็นตัวรายน้ำอันนี้มันเป็นคือตัวลายน้ำเรียกว่าลายน้ำเด้ออันนี้มันไม่ใช่ตัวช่องเด้ออันนี้เขาเรียกว่าลายน้ำเนี่ยนะลายน้ำก็คือลายน้ำนะครับ ถ้าเป็นตัวอีเด้อลายน้ำเป็นตัวนี่นะผมใส่เด้อน่ามีคนคอมเมนต์มาให้ผมอ่ะนะเมนต์ว่า <laughs> ฮ่าน่ารักจริงๆเลยเห็นไหมผมเห็นไหมนะครับ ผมน่ารักอ่ะ มีคนกดติดตามให้เนี่ยเขาจะรู้จักผมแล้วนะครับ ลองนะครับไอตัวเนี่ยผมเพิ่มมีคนเพิ่มติด45คนไปแล้ว แต่ว่าถ้าใครอันนี้มันไม่ยอมกดให้ พี่ซิบอยเนาะไม่ยอมกดให้เลยเนาะไม่ยอมกดให้เลย ครั้งที่แล้วก็ไม่ยอมกดให้ผมโทรไปดูอะไรต่างๆขนาดนั้นอ่ะจริงดิถ้าใครไอตัวอย่างนี้อยู่นะ เพราะว่าจริงดิทำไมถึงของเนี่ยไอตัวช่องเลยตัวเนี่ยช่องลองกดไปที่ดูดิอ๋อจริงดินึกออกแล้วทำยังไงต้องไปที่หน้าแรกต้องทำอย่างนี้นะครับเนี่ยนะไอตัวที่แก้ไขช่องเหรอไอตัวนี้นะครับ แก้ไขช่องให้เลยฮึบเนี่ยนะครับ ผมโดนเอาถูกไปโดนอันนี้ playlist ส่วนตัวเด้ออันนี้ไอตัวเป็นไอตัวเจ้าไอตัวที่อันนี้ playlist เด้ออันนี้เขาเรียกว่า playlist เด้ออันนี้ไม่ใช่นะครับไอตัวเนี้ย playlist ก็ยังอันนี้ก็สะนะครับอันนี้โดนถูกส่วนตัวไปแล้วนะครับเนี่ยนะความเป็นส่วนตัวนะครับ ต้องกดปิดเนี่ยก็ปิดเลยนี่ก็มาเลยแล้วก็มาลองกดไปดูฮัชืบนี่ไงสวยงามนะครับ สวยงามจริงๆเลยนะครับโอ้โหสวยงามมากใครสำหรับชอบไอ้นะครับ มีอย่าลืมไปกดติดตามให้ผมนะครับ มีเพิ่มมา45คนแล้ว อย่างรวดเร็ว ตอนเช้ามีผู้ติดตาม44คนนะครับ ผมตื่นมาขึ้นมาดูเฮ้ยทำไมมีผู้ติดตามเยอะจังเงี้ยคงก็เพราะว่านะครับ ขอบคุณครับ สวัสดี